โรงเรียนวัดสุวรรณเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โดยมีนายเฉิดชายขอพลอยกลาง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุวรรณ การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของโรงเรียนวัดสุวรรณ มีรูปแบบการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมในโรงเรียน รวมไปถึงการพัฒนาผู้บริหาร ครูและนักเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยมีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย และอุดมการณ์คุณธรรมของโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การยกระดับโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ในระดับ สาม ดาว โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนวัดสุวรรณได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสมัครเข้ารับการยกระดับโรงเรียนคุณธรรม ระดับ สาม ดาว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการตามกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และจัดทำเอกสารรายงานผลการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งโรงเรียนวัดสุวรรณได้ดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ สอง ดาวครบทุกข้อ อาทิ มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี การสร้างเครือข่ายครูในโรงเรียน ครูมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้วยการบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้เป็นต้น โรงเรียนวัดสุวรรณมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีชื่อว่าการบริหารสร้างสรรค์คนดีด้วยสุวรรณโมเดล เป็นนวัตกรรมด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษาตามวัตถุประสงค์สำคัญในการสร้างสรรค์คนดีอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้บริบทของสถานศึกษา มีปฏิทินการปฏิบัติงาน การดำเนินงาน รวมทั้งการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อย่างต่อเนื่อง โดยผู้อำนวยการโรงเรียน และครูผู้รับผิดชอบ จัดทำวารสารเผยแพร่กิจกรรมของโรงเรียนคุณธรรม ในรูปแบบของวารสารโรงเรียน เนื่องในวันสำคัญต่างๆ รวมถึงการเผยแพร่ในเครือข่ายระหว่างโรงเรียน ซึ่งได้มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียนมงคลรัตน์และโรงเรียนวัดชัยมังคลาราม โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ผลงานคุณธรรมระหว่างโรงเรียน โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรม โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียนในทุกระดับชั้น โดยยึดหลักปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ รวมไปถึงกิจกรรมสวดมนต์ในทุกวันศุกร์ เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกและพัฒนาคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนวัดสุวรรณได้จัดทำโครงงาน อุดมการณ์คุณธรรม ด้านการมีวินัย เรื่องแถวตรงคงวินัย เป็นโครงงานที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในด้านต่างๆ เช่น การเดินแถวเข้าโรงเรียนเพื่อรับการประเมินอาการเบื้องต้น และการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคในสถานการณ์โควิด สิบเก้าการเดินแถวกลับบ้าน การทำกิจกรรมหน้าเสาธง การเข้าแถวเพื่อรับประทานอาหาร การเดินแถวระหว่างเปลี่ยนห้องเรียน หรือการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในห้องเรียน เพื่อฝึกให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ อย่างมีระเบียบวินัย และสามารถทำจนติดเป็นนิสัยต่อไปได้ จากโครงงานแถวตรงคงวินัย ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นจากสภานักเรียนที่มาจากการเลือกตั้ง มีการแบ่งหน้าที่ในการปฏิบัติงาน โดยให้นักเรียนที่เป็นกรรมการสภานักเรียน เป็นผู้นำในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ และนักเรียนในระดับชั้นอื่นๆ เป็นผู้ปฏิบัติตามระเบียบที่นักเรียนแกนนำได้จัดทำขึ้น จากการส่งเสริมคุณธรรมของนักเรียนด้านต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลชมเชย จากโครงงานกล่องนมสื่อรัก ทอถักหัวใจ จากโครงการปณิธานความดี ทำความดีเริ่มที่ใจเรา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันวาดภาพสร้างสรรค์ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส วันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันวาดภาพสร้างสรรค์ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส วันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดสุวรรณเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ออนไลน์หัวข้อ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามนโยบาย ปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ของสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานีเขตสอง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย นำเสนอโดยครูทัชพันธ์แก้วสิงห์ โดยให้ผู้ปกครองเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และครูเป็นโค้ชของผู้ปกครอง ครูได้มีการสร้างเครือข่ายคุณธรรม ระหว่างครูกับครูโรงเรียนวัดมงคลรัตน์ และโรงเรียนวัดชัยมังคลาราม โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงาน การผสานความร่วมมือ สร้างเครือข่ายแบบกัลยาณมิตร โรงเรียนมีการสรุปผลการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมทุกปีการศึกษา นักเรียนได้เผยแพร่ผลงานโครงงาน แถวตรงคงวินัย ให้กับโรงเรียนวัดมงคลรัตน์ และโรงเรียนวัดชัยมังคลาราม รวมทั้งได้รับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนโรงเรียนอื่นๆ จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของโรงเรียนวัดสุวรรณ ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ร้อยละ แปดสิบสี่จุดสี่ห้า โดยใช้แบบสังเกตคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน มา ณ โอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ